ลุงโก๋ชาแนลสวัสดีครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสะพานที่ถูกบันทึกสถิติว่าสูงที่สุดในโลกกันนะครับ โดยฝีมือการสร้างของวิศวกรจีน ตั้งอยู่ในประเทศจีน ก่อนติดตามรายละเอียดฝากคุณผู้ชมกดติดตามให้กำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับ กดที่ปุ่มด้านล่างได้เลยครับหากเอ่ยถึงสะพานที่สูงที่สุดในโลก ก็คงมีอาการงงๆเหมือนกันนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสะพานไหนคือสะพานที่สูงที่สุดในโลก หากคุณผู้ชมได้ชมโฆษณาเกี่ยวกับรถไฟลาวจีน เกือบทุกคลิปจะปรากฏภาพสะพานสีแดงพาดอยู่ระหว่างยอดภูเขาสองลูก ปรากฏอยู่ในคลิปเสมอนะครับสะพานนี้แหละครับ คือสะพานที่ถูกบันทึกสถิติว่าสูงที่สุดในโลก เป็นสะพานที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่ และเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีน ผู้สร้างก็คือวิศวกรจีนนั่นแหละครับ วิธีการออกแบบสะพานแห่งนี้ก็ถือว่าแปลกประหลาดมาก เป็นเทคนิคทางวิศวกรรมของทางจีนโดยเฉพาะครับลักษณะการออกแบบของเสาสะพานก็ไม่เหมือนใคร วิธีการสร้างก็ไม่เหมือนประเทศอื่นๆที่เขาทำกันนะครับ สะพานแห่งนี้ปัจจุบันมีชื่อเรียกเป็นทางการว่าสะพานหยวนเจียงครับ สะพานหยวนเจียงถูกบันทึกสถิติว่าสูงที่สุดในโลก จากเสาที่รองรับตัวสะพานมีความสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เมตรมีความยาวของตัวสะพาน แปดร้อยสามสิบสองจุดสอง เมตร ตัวสะพานวางอยู่ปากอุโมงค์ระหว่างภูเขาสองลูก หากคิดระยะทางจากปากอุโมงค์สองลูก จะมีความยาวถึง หนึ่ง กิโลเมตรเชียวนะครับ สะพานแห่งนี้ใช้ตอม่อขนาดใหญ่ถึง สองจุดห้า เมตร ใช้เสาขนาดใหญ่วางเยื้องกันสี่เสารองรับน้ำหนักของสะพานทั้งหมด และมีเสารับน้ำหนักบนภูเขาระหว่างหัวสะพานและท้ายสะพานอีกสองเสา รวมกันเป็นใช้สะพานทั้งหมดเพียงหกเสาแค่นั้นเองครับ สะพานที่สูงที่สุดในโลกแห่งนี้ มีชื่อเป็นทางการว่าสะพานหยวนเจียง ที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะว่าตั้งชื่อตามแม่น้ำที่อยู่ด้านล่างนั่นแหละครับ แม่น้ำที่ไหลคดเคี้ยวไปมาอยู่ใต้สะพานมีชื่อเรียกว่าแม่น้ำหยวนเจียง ตั้งอยู่ระหว่างเมืองยู่ซีกับเมืองโมฮานในมณฑลยูนานครับ สะพานแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีน เป็นส่วนงานก่อสร้างที่มีความยากที่สุด และการก่อสร้างอันตรายมากที่สุด เพราะความสูงของตัวสะพานที่สูงมาก และอยู่ระหว่างภูเขา ช่วงเวลาในการก่อสร้างจึงต้องเผชิญกับลมที่พัดแรงมากกว่าปกติ และความลาดชันที่สูงมาก การวางแผนก่อสร้างต้องใช้เทคโนโลยีทั้งหมดที่มีในโลกมาช่วย ต้องผลิตชิ้นส่วนขนาดใหญ่ภายในโรงงาน แล้วนำมาประกอบที่เหนือภูเขา ด้วยขั้นตอนที่น่าหวาดเสียว หากมีความผิดพลาดดำเนินการ ก็หมายถึงชีวิตคนงานและความเสียหายอันมหาศาลที่จะเกิดขึ้น แต่ทีมวิศวกรก็สามารถวางแผนก่อสร้างได้จนสำเร็จ และเปิดใช้งานได้ตามเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่ก่อนจะมาถึงช่วงสะพานหยวนเจียง ยังมีการก่อสร้างอุโมงค์อื่นๆอีกหลายจุดในพื้นที่เดียวกันนี้นะครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายนี้ สร้างผ่านอุโมงค์และภูเขาหลายลูก เจาะทะลุมาเป็นแนวเส้นตรงจนดูแปลกตามากเป็นพิเศษ เหมือนใช้ไม้ไผ่ร้อยผ่านลูกชิ้นก็ประมาณนั้นแหละครับ เหนือภูเขาที่ตั้งของสะพานหยวนเจียง มีลานจอดรถขนาดใหญ่สำหรับให้นักเดินทางแวะชมบรรยากาศของสะพานหยวนเจียงแห่งนี้ ความแปลกตาสวยงามเป็นอย่างไร ก็ลองดูตามภาพมุมสูงเอานะครับ จากภาพมุมสูงจะมองเห็นตัวเมืองเล็กๆอยู่ใกล้ๆกับสะพานหยวนเจียงแห่งนี้ สะพานหยวนเจียงในปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองแห่งนี้ และผู้คนที่เดินทางผ่านไปมา ส่วนใหญ่ก็จะแวะชมบรรยากาศของสะพานสูงที่สุดในโลกแห่งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามช่องลุงโก๋ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ